GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกคน คนที่ชื่นชอบรักเซียวจ้านและ WangYiBo อยู่ด้วยกันในช่วงของปลายเดือนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน อัปเดตข่าวๆนะคะของภาพยนตร์เรื่อง FPU From Police Unit หน่วยพยัคฆ์พิทักษ์ข้ามโลก First Fan Screening นะคะสำหรับรอบที่กรุงเทพมหานครตอนนี้บัตรโซเอาแล้ว แต่สำหรับเมย่าเชียงใหม่นะคะยังสามารถที่จะร่วมจอยได้อยู่ รีบซื้อตั๋วกันด่วนเลยนะคะสำหรับคนที่อยากเข้าไปร่วมชม รอบแรกก่อนใครเพื่อน มาแรงยิ่ง ห้าจี จริงๆนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ คือแฟนๆนั้นเฝ้ารอคอยมาหลายปี ตอนนี้นะคะ ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้ว เราก็จะได้พบเจอนะคะกับนักแสดงในเรื่องนี้ โดยเฉพาะ WangYiBo ของเรา กับบทบาทของหยางเจิ้นตำรวจ ยู เอ็น น้อยนะคะ ผู้พิทักษ์สันติภาพข้ามดินแดน ชื่อภาษาไทยนะคะ FPU หน่วยพยัคฆ์พิทักษ์ข้ามโลกฮวงจิงอีนะคะ บทบาทของอีเว่ยตง กัปตันนำทีมนะคะ และ WangYiBo บทบาทของหยางเจิ้น อัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับรอบสื่อมวลชนวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ คือรอบ ยี่สิบนาฬิกาที่ เอส เอฟ Central World บัตรราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใครที่ไปได้ก็ไปแทนนิดนึง เนื่องจากโอ้โห บ้านแวมอยู่ไกลมากๆ และไม่สามารถจริงๆนะคะที่จะไปดูในช่วงของวันนั้น ก็ต้องขอบคุณ พี อาร์ นะคะของหนังเรื่องนี้ด้วยค่ะ น่ารักมากๆ ก็แบบเชิญช่อง GuSu Land ของเราด้วยนะคะ ให้ไปร่วมชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในรอบสื่อมวลชน ฝากพี่น้องคนที่ชอบ WangYiBo ทุกคนนะคะที่ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ดูแทนแวมด้วยสำหรับรอบสื่อมวลชน แล้วก็รอบ First Fan Screening ส่วนแวมก็คงจะดูรอบปกติอย่างแน่นอนที่สุด รอบพิเศษรอบสื่อมวลชนนะคะ บัตรราคา หกร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็จะเจอกับทีมพากย์ด้วยสำหรับทีมพากย์ของ Master Studio นำทีมโดยคุณโอนะคะ พิชาภพ ภัทรกูนิยม คุณยุงนะคะชัยยงกนกคุณ และคุณโรจน์ ปัทมมนตรีสิริเวชส่วนใครจะพากย์เสียงใครก็ไปดูในวันนั้นเลย สี่ มิถุนายนนะคะรอบ ยี่สิบนาฬิกาที่ เอส เอฟ Central World ก็จะมีของพรีเมียมให้ทุกที่นั่งเลยนะคะ มีโปสเตอร์หนึ่งใบ แล้วก็มีเป็นคอลเลกชันตั๋วอีกหนึ่งเซต สามแบบ แล้วก็มีกระเป๋าหนึ่งใบ ฉายจริงวันที่ หก มิถุนายนนะคะ ทั่วประเทศไทย จริงๆเนี่ยที่อื่นก็ฉายด้วย มาเลเซียก็วันที่ หก มิถุนายนเหมือนกัน ตอนนี้แฟนๆที่มาเลเซียเขาก็เตรียมพร้อมที่จะดูหนังเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับ FPU หน่วยพยัคฆ์พิทักษ์ข้ามโลก รายได้ล่าสุดที่ ห้าร้อย ล้านหยวน ตอนนี้ยังไม่สรุปรายได้นะคะ เพราะว่ายังฉายอยู่ ฉายไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนสำหรับที่จีน สำหรับภาพยนตร์เรื่อง From Police Unit นะคะ บทบาทหยางเจิ้นที่ WangYiBo ได้รับนั้น เขาก็มีแรงบันดาลใจและแรงผลักดันที่อยากจะเป็นตำรวจรักษาสันติภาพ
来吧，小小姐，请进来。
เพราะว่าพ่อของเขา เสียชีวิตในหน้าที่ เรามาดูค่ะว่านักแสดงที่รับบทบาทพ่อของหยางเจิ้นที่นำแสดงโดย WangYiBo นะเป็นใคร นักแสดงที่รับบทบาทนะคะ พ่อของ WangYiBo แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น ที่เสียชีวิตในหน้าที่ คือนักแสดงชายจีนวัย สี่สิบ ปีนะคะ เป็นนักแสดงมากฝีมือ ผลงานโหซีรีส์และก็หนังเนี่ยรวมกันน่าจะถึง ห้าสิบ เรื่องสอบจูยาเหวิน เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะคะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี เราต้องเตรียมตัวเสียน้ำตาไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าต้องมีฉากสะเทือนใจแน่นอนที่สุดที่เกิดขึ้นนะคะ กับตัวละครตัวนี้ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ For Police Unit จูยาเหวินเป็นนักแสดงรับเชิญ จบการศึกษาจากปักกิ่งฟิล์มอะคาเดมี่มีผลงานภาพยนตร์เนี่ยแทบทุกปีเลย บางปีเนี่ยสามเรื่อง อย่างช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเป็นพระเอกถึงสองเรื่อง Chinese Doctor นะครับ ผลงานที่อำนวยการสร้างโดยหลิวเว่ยเฉียง Chinese Doctor นี่ก็เป็นผลงานทีมสร้างเดียวกันเลยนะคะ ทีมสร้างเดียวกันกับทีมสร้าง FPU หน่วยพยัคฆ์พิทักษ์ข้ามโลก ก็คืออำนวยการสร้างโดยหลิวเว่ยเฉียงนะคะ หนึ่งในทีมงานนั้นก็มีผู้กำกับหลีต้าเชาด้วย เป็นผลงานที่ทำรายได้เกือบที่จะทะลุ หนึ่งพัน ล้านหยวน นอกจากนั้นยังมีภาพยนตร์ที่รายได้ถล่มทลายนะคะ อย่าง The Battle at Lake ฉางจิน ในทุกปีเขาจะมีผลงานภาพยนตร์ออกมาตลอด ปีที่ผ่านมาก็มี The Great Wall ก็เป็นนักแสดงหลัก ส่วนปีนี้ก็ From Police Unit ค่ะ เป็นนักแสดงรับเชิญ ผลงานซีรีส์ก็มีออกมาตลอดค่ะ ทั้งเป็นนักแสดงหลักเป็นพระเอก นักแสดงสมทบ คือรับกันทุกบทบาทเลยทีเดียว ส่วนใหญ่ซีรีส์เนี่ยจะเป็นพระเอก ถือว่าเป็นนักแสดงคุณภาพจริงๆนะคะ อีกคนหนึ่งค่ะและในช่วงปี สองพันสิบเก้า ค่ะ จูยาเวินนั้นอยู่ในอันดับที่ แปดสิบ สอบ Forbes China Celebrity Top หนึ่งร้อย นี่ก็คือคนที่รับบทบาทนะคะ พ่อของหยางเจิ้นในภาพยนตร์เรื่อง From Police Unit ค่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับหยางเจิ้น
现在在黄色。我长时间不骑的话，我真的是皮痒痒。
วันนี้ WangYiBo ก็อัปเดต account เวยปอด้วยนะคะสำหรับการฉลองครบรอบ สี่ ปีการร่วมงานกับ Super X WangYiBo อัปเดตโฆษณา WangYiBo ก็เชิญชวนให้เราได้ไปทำอะไรที่สร้างความแตกต่างผจญภัยไปในโลกกว้างอย่างกล้าหาญท้าทายและก้าวไปแบบก้าวข้ามขีดจำกัด แน่นอนที่สุดนะคะก็ชวนไปซื้อนั่นแหละ Super X นอกจากนั้น Super X ก็ยังอัพเบื้องหลังการถ่ายโฆษณานี้กับ WangYiBo ด้วยนะคะอย่างที่เราเห็นกันอยู่ความยาว สิบหก วินาที เฮเลนเคลเลอร์กับ WangYiBo นะคะ ก็มาโปรโมทด้วยสำหรับแว่นตาโหเยอะมากๆ ไม่รู้จะเลือกแบบไหนดี WangYiBo ก็ทักทายนะคะ สวัสดีครับทุกคนผมคือเฮเลนเคลเลอร์ Global Spokesperson WangYiBo ก็สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีฟ้านะคะ บอกว่าสวัสดีครับทุกคนผมคือเฮเลนเคลเลอร์ Global Brand Spokesperson WangYiBo WangYiBo มาเชิญชวนให้เราซื้อแว่นกันแดดในช่วงเทศกาล หกหนึ่งแปด นะคะ Half Year Sale ที่จะมีขึ้นในช่วงของเดือนหน้านี้ WangYiBo บอกว่าซื้อเฮเลนเคลเลอร์เนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเหมือนกับผมเลย WangYiBo เชิญชวนให้เราซื้อแว่นยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่ามีสิทธิประโยชน์เยอะแยะมากมาย แน่นอนที่สุดแหละจะได้ใส่เฮเลนเคลเลอร์เหมือน WangYiBo เรื่อง War of Fate นะคะตอนนี้ก็ยังมีฉายอยู่ค่ะ หลายสถานีสำหรับที่ประเทศจีน แล้วไปเห็นคลิปข่าวนี้แล้วรู้สึกทึ่งมากๆโหครูจีน สอนแบบนี้นะคะ กระชับฉับไว คือเขายกตัวอย่างค่ะเรื่องราวของซีรีส์ War of Fate ถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีครูจำนวนมากนำมาประยุกต์ใช้ในห้องเรียนด้วย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ นี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมนะคะ War of Fate หวังอี้ป๋อบทบาทเว่ยรั่วไหล เป็นผลงานที่แสดงออกนะคะถึงการต่อสู้เพื่อชาติจริงๆพูดถึง War of Fate นะคะ WangYiBo ก็มาเชิญชวนด้วยค่ะ ให้แฟนๆนั้นติดตามรับชมซีรีส์เรื่องนี้ WangYiBo บอกว่าสวัสดีครับเพื่อนๆชาวซานตงทีวีทุกคนผมคือนักแสดง
山东卫视的观众朋友们，大家好，我是演员WangYiBo，在电视剧《追风者》中饰演魏若来，锁定山东卫视黄金剧场《追风者》，
WangYiBo นะครับในซีรีส์เรื่องสมรภูมิแห่งศรัทธาผมก็รับบทบาทเว่ยรั่วไหล
精彩不容错过。山东卫视的观众朋友们，大家好，我是演员WangYiBo，在电视剧《追风者》中饰演魏若来，锁定山东卫视黄金剧场《追风者》，
อย่าลืมนะครับล็อกซานตงทีวีเอาไว้แล้วก็ติดตามรับชมซีรีส์เรื่องนี้ ห้ามพลาดความสนุกนะครับตอนนี้คือผมสั้นมากๆและตอนนี้ยังคงถ่ายทำสารคดีอยู่นะคะ
精彩不容错过。
WangYiBo อยู่ที่หลานโจวมณฑลกานซู่ เราก็ส่งกำลังใจให้กับ WangYiBo ด้วยนะคะสำหรับการถ่ายทำสารคดี Discovery Channel ถ่ายทำกันหลายวันแล้วนะคะ จะออกมายังไงเราก็รอติดตามไปด้วยกัน
I was born to love you.
ความดังความฮอตของเซียวจ้านนะคะ เป็นอะไรที่โหเห็นแล้วเราดีใจมากจริงๆกับเซียวจ้าน มีอัปเดตรายงานนะคะว่าเซียวจ้านตอนนี้เนี่ยโด่งดังมากๆที่อินเดีย คือหนังสือพิมพ์มาเลเซียเนี่ยลงข่าวกวงมิงเดลี่บอกว่าเซียวจ้านตอนนี้โด่งดังมากๆที่อินเดีย ก็คืออินเดียเป็นอะไรที่เจาะยากมากๆ เกาหลียังเจาะอินเดียแบบแทบจะไม่เข้าเลย ความบันเทิงของอินเดียนี่มีความแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่ใครก็เจาะลำบากจริงๆ แต่ตอนนี้นะคะซีรีส์จีนก็เริ่มได้รับความนิยมที่อินเดีย แล้วเซียวจ้านนะคะ ในนิตยสารของอินเดียเนี่ยมีลง อย่าง Hello India นี่ลงข่าวของเซียวจ้านเรื่องราวของเซียวจ้านแบบบ่อยมาก แวมเข้าไปอ่านดูแล้วแวมโหดีใจมากๆ มีแนะนำนะคะเรื่องราวซีรีส์ต่างๆ หนังสือพิมพ์กวงมิงเดลี่นะคะก็บอกว่ามีกิจกรรมการคัดเลือกซีรีส์จีนที่น่าดึงดูดใจสำหรับชาวอินเดีย โดย Hello India และละครนะคะ เรื่อง Sunshine by My Side หรือว่าแสงสองรักข้างกายที่ออนแอร์ในช่วงปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้รับการยกย่องให้เป็นผลงานที่ผู้คนชื่นชอบที่สุดในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับที่อินเดีย อิทธิพลความฮอตของเซียวจ้านในระดับนานาชาตินะคะเนี่ยเป็นอะไรที่ปังจริงๆ อินเดียนี่เจาะยากนะคะพี่น้อง เกาหลีนี่ยังเข้าไปลำบาก ตอนนี้จีนเข้าอินเดียแล้วนะคะ เราก็ขอแสดงความดีใจด้วยสำหรับอุตสาหกรรมบันเทิงฝั่งจีนที่เข้าไปที่อินเดียแวมก็เข้าไปเช็คใน Hello India นะคะ ก็มีการอัปเดตรายงานเกี่ยวกับซีรีส์จีนแน่นอนที่สุดนะคะ มีเรื่องราวแนะนำซีรีส์ของเซียวจ้าน และผลงาน Sunshine by My Side นะคะ ก็กลายเป็นผลงานที่คนอินเดียนั้นชื่นชอบในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับซีรีส์จีนที่ดึงดูดใจคนอินเดีย ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ เซิ่งหยางเซียวจ้านของเรา ทะลุทะลวงอินเดีย เราไปที่กองถ่ายนะคะซีรีส์จ้างไห่จ้วนเซียวจ้านก็ได้เลี้ยงค่ะแมคโดนัลล์ทีมงานเป็นอะไรที่น่ารักมากๆคือทีมงานเนี่ยขนานนามเซียวจ้านนะคะว่าเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดคอยดูแลทีมงานนะคะจ้างไห่จ้วนมีข่าวเล็ดลอดออกมาจากทีมงานกองถ่ายจ้างไห่จ้วนนะคะว่าเซียวจ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ทีมงานมีกำลังใจมากๆจะในวันที่ฝนตกหรือว่าแดดออกเนี่ยก็มีกำลังใจเพราะว่าคนหล่อคนนี้แหละคนหล่อที่สุดเลยนะเซียวจ้านทีมงานก็บอกเลยนะคะว่าบรรยากาศในกองถ่ายนี่เต็มไปด้วยความสนุกสนานความรักแล้วก็มีคนมาเยี่ยมนักแสดงก็ซื้อของมาเลี้ยงบ้างอะไรบ้างฉายาของเซียวจ้านที่ทีมงานเรียกก็คือคนหล่อที่สุดในโลก ชายที่หล่อที่สุดมาอยู่แล้วนะคะเซียวจ้านเราก็รอคอยอยู่นะคะสำหรับซีรีส์เรื่องจ้างไห่จ้วนก็เห็นรอยเตอร์หลุดออกมาอยู่ตลอดนะมีเซียวจ้านขี่ม้าบ้างอะไรบ้างนั่นแหละ Official ขอไว้นะคะเราก็ไม่อัพอย่างเด็ดขาดเฝ้ารอคอยไปด้วยกันค่ะมีกี่รูปมีกี่ภาพเราอัพเท่านั้นเราต้องมีความสัตย์ซื่อนะคะในเมื่อเขาขอแล้วเราก็จะไม่ทำเราเห็นแล้วก็ผ่านไปเราได้แต่เฝ้ารอคอยภาพนะคะแล้วก็คลิปที่ออกมาจาก Official เพื่อเป็นการให้กำลังใจทีมงานค่ะงานโฆษณาเซียวจ้านในช่วงวันพรุ่งนี้นะคะเรามีนัดกับแบรนด์อีฟลอมช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเซียวจ้านมีไลฟ์ค่ะเราก็มารอติดตามไปด้วยกันและแบรนด์ลีนิงนะคะก็อัพโฆษณาความยาว สิบห้า วินาทีก็เป็นช็อปของลีนิงที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆแน่นอนที่สุดนะคะก็มีเซียวจ้านค่ะสวมทีเชิ้ตสีขาวหล่อมากๆสำหรับ Global Spokesperson ของลีนิงความยาว สิบห้า วินาทีเท่านั้นเราส่งท้ายที่ข่าวดีข่าวนี้นะคะสำหรับ Idol Legendary คือการจัดอันดับนักร้องนะคะ Silver Music และเซียวจ้านนะคะอย่างที่เราเห็นในชาร์ตนี้หนึ่งเดียวจากจีนนะคะที่มีรายชื่ออยู่ใน list นี้ด้วยสำหรับเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง The Oath of Love คุณคือคำปฏิญาณแห่งรักเซียวจ้านบทบาทของหมอนะคะหมอกู้เว่ยและเซียวจ้านก็ร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้เพราะมากๆขอแสดงความดีใจด้วยนะคะเซียวจ้านขอบคุณพี่น้องทุกคนที่น่ารักนะคะกับการติดตามรับชมข่าวคราวของเซียวจ้านและ WangYiBo แวมขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยและขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้นสวัสดีค่ะ